ก็กลับมาอยู่กันใน map Dummy vs Noob ไปเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวร่างอัปเกรดของ Jetpack ที่มีชื่อว่า Aerorig ซึ่งมันเป็นร่างที่ทำให้ Jetpack ของเราเนี่ยกลายเป็นเครื่องเคลื่อนย้าย สาม มิติจาก Attack on Titan โดยหลักการการทำงานของมันเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายดายมากเลย ก็คือเราสามารถจะยิงสลิงไปเกาะกับสิ่งกีดขวางต่างๆใน map ได้ แล้วก็พุ่งตัวไปหาด้วยความเร็วสูง ซึ่งความพิเศษอย่างนอกจากความเร็วเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราพุ่งไปโฉบศัตรูมันก็จะสร้าง damage ด้วย ซึ่ง damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราพุ่งไปเร็วมากแค่ไหน ซึ่ง Aerorig นะฮะสามารถทำ damage ได้สูงสุด หนึ่งร้อย damage ต่อครั้งเลยนะ และถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดให้ตัวเอง ยี่สิบห้า เอช พี ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะในแบบนี้ โอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวก็ไปดูการใช้งานจริงเลยดีกว่า โอเค Speedy Soldier โอเค เข้าไป ชิลเลอร์เพื่อนเราชี้เป้าให้อยู่นะ สวยงาม โอเค ชิลเลอร์อยู่นู่น โอเค ผมต้องไปชุบเพื่อนก่อนแล้ว ผมว่าผมลุยคนเดียวไม่น่ารอด ลุกขึ้นมา เมนิก นายคือความหวังสุดท้ายของเรา ถ้าเกิดไม่มีนายเราก็คงจะตายแล้ว โอ้โห กี่คิววะน่ะ คุ้มมาก คุ้มค่า ยิง teleporter พังมันพังมัน โอเค เรียบร้อย เอาเพื่อนโดนชิลเลอร์ แต่ตอนนี้เคลียร์ละ ไป ไปต่อ เป็นลำกันต่อ ลำกันต่อนะพี่น้อง ตรงนี้ โอเค โอเค เพื่อนเราเคลียร์ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ความแม่น โอเค เรียบร้อยโอเค เรียบร้อย สวยงาม ทีมเวิร์ก โอเค ประจำที่ ไม่มี เอ พี ยู แถวนี้ แต่ว่ามี gunner gunner มันมาแล้ว โอ้ย lag จังวะเนี่ย โอ้โห lag มาก เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเกมมัน lag จังวะเนี่ย เกมมีอะไรเนี่ย โหลดอะไรเยอะแยะ แป๊บหนึ่ง โอเค ผมขอเปิดเป็น low performance mode นะ นี่ขนาด low performance นะ ระวังนะเพื่อนนะมัน gunner เอาปืนยิงมาเดโอ้ย ชิลเลอร์ มาจากไหน เดี๋ยว โอ้ย ไม่ทัน ตกใจ แต่ข้อดีของ Aerorig นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Aerorig ในการฆ่านะ ก็คือถ้าเกิดเราแบบใช้ปืนพกฆ่าเนี่ย ก็ถือว่าฮิวเลือดเหมือนกันนะ ถือว่าดีมาก โอ้ย อะไร ตกใจ โอเค ผมลำแล้ว โอ้ยเจ็บ ไม่ไหวไม่ไหว หนีก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย Moment of Truth ไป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  ความเร็วสูงมาก เหนือแสง มันยิงไม่ทัน โอเค sniper มันยิงเราไม่ทันนะเนี่ย เราเราค่อนข้างจะพุ่งเร็วมาก มีอะไรไหมแถวนี้ มี chiller หนึ่งตัว จู่ๆกลายเป็นเกมโซโล่ได้ไงวะเนี่ย โอเค คอกเกอร์ เพื่อนเราชี้เป้าให้อยู่ สวยงาม โอเค มี chiller มีทหารราบ โอเค เพื่อนเราชี้เป้าดีมาก เฮ้ย มันมีกับระเบิดอยู่แถวนี้นะ ต้องระวังหน่อย เนี่ย กับระเบิด เดี๋ยวเคลียร์ก่อน โอเค ลงมาให้หมด โอเค แล้วก็ตายซะ ได้ยินเสียงคอกเกอร์ แป๊บหนึ่งหนีก่อน โอเค sniper อยู่นี่ละสองตัว โอเค โอ้โห ผ่านแล้ว <laughs> ว่าจะผ่านเวียผ้า จู่ๆก็โซโล่เฉย เพื่อนแบบรอผมเคลียร์นานจนแบบเขาคุยอะไรก็ไม่รู้อะคุยแบบอนิเมะเหรอ โอเค ผมมาดูเพื่อนหน่อย โอ้โห อยู่นู่น ผมต้องยิงข้างหลังมันอะ โอเค เรียบร้อย ตายหนึ่ง โอเค ถังมันแตกแล้วหนึ่งมาเลงผมแล้ว โอเค หนี ต้องให้เพื่อนจัดการอะผมไม่สามารถยิงได้นะ โอเค เพื่อน ให้ไปหาเพื่อนแล้ว โอเค แล้วก็หลบ โอเค เฟสสอง อันตรายแล้วรอบนี้ ระวังนะเพื่อน ชุบ อื้อหือ ฟันบอสแบบเท่ๆ ได้ไงไม่รู้ somehow โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเลือดเลือด โอ้โห จะตาย จะตาย โอ้ เลือดจะหมดละ เพื่อนเราเลือดก็จะหมดแล้วเนี่ย ผมต้องทำการฆ่าหมาให้ได้อะ โอ้โห หมากี่ตัววะเนี่ย จัดการ chiller มันคุ้มกันหมาก่อน โอเค เรียบร้อย แล้วก็ไป หนี เพียงแค่ผมจัดการ chiller ได้อะ โอเค เรียบร้อยแล้ว พร้อมลำ จากนั้นก็ย้อนกลับมา ฟึบ ไปต่ออีก เรียบร้อย โคตร โคตรมัน โอ้ย เล็งตรงๆดิ โอเคฮิวก่อน แล้วจากนั้นก็ตายซะ เอ้า ไม่โดน damage ได้ไง โอเค เรียบร้อย กว่าจะตาย แพลตฟอร์มอยู่ไหน โอเค มีคนชี้เป้าให้ ผมเห็นแพลตฟอร์มแล้ว แต่ว่ามันไกลมากเลย เอาเป็นว่าจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค ทหารราบปกติ ผมไปเกาะอื่นดีกว่า ตรงนี้แพลตฟอร์ม รถถังอยู่นู่นด้วย เอาไม่โดน โอเค แพลตฟอร์ม รถถังเล็งผมอยู่โอย โอเค เรียบร้อย แพลตฟอร์มตายแล้ว เพื่อเราไปนั่งชุบคนอยู่นะ ผมผมก็ล่ารถถัง หลังสวยดีเนี่ย โอเค นี่เป็นแบบว่าจุดอ่อนของรถถัง มันไม่เห็นผมด้วย เรียบร้อย มันมีการซูมให้มันให้มันใกล้กว่านี้ไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย โอเค เรียบร้อย ตายแล้ว แล้วก็ไอ้พวก เอ พี ยู ตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหาเรา เพราะว่านี่มัน Shockwave Device นะ โอเค เรียบร้อย ผมไปเช็คก่อนว่ามันมีแพลตฟอร์มไหม โอเค โอ้ย อะ อะไร เดี๋ยว ผม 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 dash ผ่านไอ้กับระเบิดเฉยเลย ชิลเลอร์ โอเค ฟันเป็นหนึ่งดอก โอเค แล้วก็ฟันสองดอก wave เจ็ดผ่านแบบสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง กระสุนผมน้อยมาก แต่ไปแล้ว บ๊ายบาย สมาคม jetpack โอ้ โอเค โอเค ไอแพลตฟอร์มมา โอ้ รถถัง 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 โอ้โอ้โอ้แย่ละ แย่ละ โอ้หนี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 ช่วยเพื่อนก่อน โอเค ฮิวผมที่ medic โอเค สวยงาม ผมต้องการ เอช พี เพื่อจะไปต่อสู้กับรถถัง รถถังอยู่ไหน ฮะ ตายแล้วเหรอ น่าจะตายแล้ว โอเค ลำใส่ killer เลย โอเค สวยงาม การลำสวยงามมาก แล้วก็แพลตฟอร์มไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้มันยืนอยู่เนี่ย โอเค แพลตฟอร์มน่าจะพังไปแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้จะตายแล้ว ต้องไปช่วยก่อน โอ้ โอเค เรียบร้อย แล้วศพไปไหนอะโอ้โห ศพไปนู่นเลย ตัวนั้นตัวอะไรอะ หอ engineer โอเคเรียบร้อย หนีกลับ ตรงนู้นโอ้โหเดือดมาก อะไรวะเนี่ย gunner โอ้ย เอาแพลตฟอร์มไม่ตายเหรอ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงยิงปืนใหญ่ เอ้า แล้วตายกันหมดอะ เอาโอ ไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกต โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนี หนีแป๊บ หนีแป๊บ โอ้แพลต jetpack มา โอ้ มัวแล้วจังหวะนี้ จู่ๆก็ตายกันหมดเลย แล้ว jetpacker ไปไหนวะเนี่ย โอเค โอ้ย <laughs> ผมผมลำไม่ได้สักที มันแบบ คือแบบจะใช้ปืนก็คงไม่ทัน แต่ว่าจะลำมันก็ไม่โดนสักที <laughs> โอเคก็เป็นไว้กันฮะสำหรับคลิปเอ่อการเล่น Aerorig ในวันนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ chaos จัดๆเลยนะเกมเนี้ย คือแบบจู่ๆจู่ๆบทจะแบบบทจะเก่งกันก็เก่งกันหมดเลย ส่วนบทจะตายก็แบบจู่ๆก็ตายกันหมดเลยอะไรประมาณนี้นะ โอเคก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย